สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะโซเชียลเนี่ยเถียงกันเดือดอีกแล้วค่ะ กรณีที่มีคลิปมนุษย์ป้าแท็กซี่คนหนึ่งอะนะคะเขามีการโวยวายลูกค้าโอนเงินค่าโดยสารผ่านทางแอปแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าเงินเนี่ยไม่เข้าบัญชี พร้อมกับมีการกดดันหวังว่าจะให้จ่ายเงินสดเพิ่มนะคะ ทางด้านคู่กรณีเนี่ยก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตค่ะว่าเอ๊ะ ทำไมมันแปลกๆเป็นมิจฉาชีพหรือไม่ซึ่งเรื่องราวนี้นะคะกำลังเป็นเรื่องราวที่ดราม่าอยู่ในเวลานี้เลยค่ะ แล้วก็มีบัญชีผู้ใช้ TikTok ท่านหนึ่งเนี่ยเผยแพร่คลิปคุณป้าขับรถแท็กซี่นะคะ แล้วก็มีพฤติกรรมคล้ายๆกับว่าจะเป็นมิจฉาชีพ พยายามหลอกเอาเงินค่าโดยสารแบบ2ต่อค่ะ ภายในคลิปเนี่ยมีเป็นจังหวะที่คุณป้าแท็กซี่นะคะกำลังโวยวายโวยวายใส่ลูกค้าใหญ่เลยค่ะ บอกว่าเงินค่าโดยสารจำนวน 111 บาทเนี่ยที่โอนผ่านทางแอปพลิเคชันเนี่ยเฮ้ยมันยังไม่เข้าบัญชีอ่ะหลังจากที่รับลูกค้ามาส่งแถวแถวคอนโดย่านแจ้งวัฒนะนะคะ จากนั้นก็เริ่มมีการสอบถามว่าเอ้ยมีวิธีจ่ายเงินรูปแบบอื่นหรือเปล่า อย่างเช่นจ่ายเป็นเงินสดได้ไหม โดยอ้างว่าคุณป้าเนี่ยเสียเวลานะ จะต้องไปรับลูกค้า จะต้องรีบไปรับคนอื่นต่ออะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ค่ะ เมื่อเรื่องราวมันเกิดขึ้นใช่ไหมคะรปภ.เนี่ยก็จึงมาช่วยดูโทรศัพท์คุณป้าก็ไม่ยินยอมค่ะ อ้างว่าแบบไม่ไว้ใจให้ดูแม้กระทั่งทางนิติคอนโดเองนะคะ ก็มาช่วยดูแล้วค่ะ แต่ว่าคู่กรณีค่ะกลับพูดแค่เพียงว่าปกติเนี่ยถ้าเงินมันเข้านะ จะมีข้อความแจ้งเตือนเด้งเตือนนะ แต่ว่าอันนี้ไม่มีเลยแสดงว่ายังไม่มีเงินเข้า แต่ก็ไม่ได้ยินยอมให้เปิดแอปพลิเคชันของธนาคารนะ บอกว่าไม่ไว้ใจ สุดท้ายค่ะ เมื่อมีการแจ้งว่าจะเรียกตำรวจนะ จะให้มาช่วยดูแล้วมันตกลงกันไม่ได้ละ คุณป้าแท็กซี่ก็จะมีการรีบกลับขึ้นรถไปแล้วก็ขับออกไปนะคะ โดยมีปากเสียงกับเจ้าของคลิปทิ้งท้ายค่ะ ซึ่งทางผู้โพสต์คลิป TikTok นะคะ ก็บอกเพิ่มเติมค่ะว่าถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยก็คงจะรำคาญใช่ไหมคะ แล้วก็ตัดปัญหาโดยการที่ไปกดตังสดให้มันจบๆไปเอาเงินสดมาจ่ายให้มันจบๆไป เพราะว่าป้าแกเนี่ยเสียงดังบวกกับโวยวายโวยวายใหญ่เลย แต่ว่าโชคดีค่ะที่เพื่อนของเขาเนี่ยมาพอดี ก็เลยไม่ได้ไปกดให้ป้านะคะ ยังไงเราลองไปชมคลิปดูค่ะว่าเรื่องราวนี้มันเป็นยังไงลองไปชมค่ะ
พอสุขุมวิทมันมีปัญหาคือสุขุมวิทเอาจริงแล้วในท้ายแถว
เอาน้อง
อะไรนะครับ
นี้ไม่ได้อยู่ทองหล่อ
เอายังไงอ่ะ
ติดทั้งเส้นเลย
มันไม่ขึ้นเนี่ย
ตั้งแต่ต้นทางสุขุมวิทซอย1นะครับซอย1เริ่มจากตรงไหนก็คือติดตั้งแต่ตรงนั้น ไปจนถึงที่รถบรรทุกคันนี้เสียพระโขนง
ยังไม่มีนะครับมันไม่มีเงินเข้านะครับ
นะครับพอสุขุมวิทมีปัญหามันก็ทำให้
เอามีวิธีอื่นนะครับป้าต้องเสียเวลา
อีกเส้นทางหนึ่งมีปัญหาก็คือพระรามสี่
เพราะต้อง หาลูกค้าเดี๋ยวหมดเวลาป้าแล้วเนี่ย
พระรามสี่เพราะอะไรมันถึงมีปัญหาอย่าลืมว่า วิ่งไปสุดทางพระรามสี่ก็คือแยกสามแยกสุขุมวิทพระรามสี่
ไหนป้าเช็คก่อนว่าเข้ายัง
ไม่เข้าครับ เช็คแล้วครับ
เลี้ยวขวามันไปไหนเลี้ยวขวาก็คือไปเจอรถบรรทุกเสียพอดี นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็เลยเกิดทั้งสองเส้นทางทั้งฝั่งสุขุมวิทและก็ฝั่งพระรามสี่นะครับปัจจุบันนี้
เนี่ยนี่มันไม่มีเข้าเนี่ย ไม่มีอ่ะ
ป้าชื่ออะไรนะ ไม่ป้ากดก่อนปิดเครื่องใหม่ก่อน
เนี่ยไม่มีไม่มีไม่มีมันนั่นมันจะเตือนเข้า
ไม่มีแอปไหมคะ
ไม่ มีแอปเข้าไปในแอปเลยป้า
แอป
ไม่มันจะเตือนตรงนี้ทุกครั้งที่ลูกค้าจ่ายมันจะเตือน
ไม่ใช่บางทีมันก็ช้าป้าเพราะว่าพวกหนูก็ไม่มีตังค์สดไง
ไม่ใช่ป้าเข้าแอป
อ้าวนั่นโอเคนะแจ้งตำรวจ
เอาแจ้งเลยป้าแจ้งเลยจ้า
แค่ 100 กว่าบาททำไมอ่ะทำไม
ไม่ใช่เนี่ย ป้าเห็นป้าว่ามันมีแจ้งเตือนในแอป ป้าต้องมีแอป
ไม่ได้เอาเข้ามันไม่มีบัญชีจะโกงทำไมเนี่ย เงินเขาโอนมาเขาบอกเงินเข้าแล้วในบัญชีป้าเช็คแล้วมันไม่เข้าอ่ะร้อย ก็เอาเบอร์มาเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเช็คแบงค์ถ้าแบงค์ไม่เข้าฉันจะโทรมาหา
ไม่
ตำรวจมา
เดี๋ยวตำรวจ
เธอ
แล้ว
จะมาแล้วป้าจะให้เขามาฟรีหรือไง
เออ
เอ้าไปแล้วอ่ะ
ป้าอย่าพึ่งเอ้ยจบ
ป้า
ป้า เตือนภัยคนดอนแล้วไปแล้วโอ้โหป้าเอ้ย เล่นกับใครไม่เล่นนะป้าอย่าไปทำคนอื่นแบบนี้อีกอะบอกแค่นี้อะ
ไม่เกี่ยวป้า เอ้าแล้วตำรวจก็มา
โอ้ ย
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะหลังจากคลิปนี้นะคะ ถูกเผยแพร่ออกไปค่ะ เสียงโซเชียลเนี่ยแตกเป็น2ฝ่ายอีกแล้วค่ะ บางคนมองว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเพราะแอปพลิเคชันขัดข้องหรือเปล่า มันทำให้ไม่เห็นยอดเงินโอนเข้า ซึ่งมันก็เป็นออกจะบ่อยนะคะ ส่วนบางคนบอกนะคะว่าเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ลักษณะแบบนี้เลยใกล้เคียงกันเลยเป๊ะๆมาแล้วนะคะ แต่ว่าไม่มั่นใจว่าใช่คุณป้าคนเดียวกันหรือเปล่านะคะเขาก็ยังไม่ได้มีบทสรุปค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าบริสุทธิ์ใจจริงมันก็น่าจะรอได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นเงินจำนวนมากมายอะไรขนาดนั้นมันรอได้ค่ะ หากแบบว่าเจอกรณีแบบนี้นะคะ ก็อยากจะให้มีการตั้งข้อสงสัยเนาะหรือว่ายังไงก็ตามค่ะ อาจจะใช้วิจารณญาณดูว่าเอ้ยมันเรื่องราวมันเป็นยังไงนะคะ แต่ว่ามันก็คิดว่ามีบางคนที่ตัดสินใจจะแบบจ่ายให้มันจบๆไปค่ะ ช่วงนี้เนี่ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะคะ ระวังไว้มันก็คงไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรค่ะ เราก็พยายามคิดในแง่บวกด้วย แต่โลกความเป็นจริงอ่ะมันก็น่าจะรอได้นะคะ และนี่ก็คือข่าวไว ThaiNews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม